นางพญาอาจารย์เลื่อนนะครับผมเนื้อช็อกโกแลตนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้จะติดชัดมากนะครับติดใบหูทั้งสองข้างด้วยนะครับ นี่ด้านหน้าเป็น องค์พระพุทธนะครับนั่งเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ เนื้อหาแบบนี้นี่เป็นเนื้อหาโซนเนื้อช็อกโกแลตนะครับ ก็คือใช้ ชานหมากนะครับเป็นส่วนผสมนะครับก็ผสมด้วย ผงตามสูตรของวัดสามแก้วนะครับ นี่ อันนี้มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของนางพญานะครับ ใบหน้าขององค์พระพุทธนะครับติดหูทั้งสองข้างนะครับ นี่องค์คมชัดนะครับ นี่มวลสารนะครับจะออกสีน้ำตาลเข้มๆไปทางดำเลยนะครับ ในส่วนของเนื้อโซนช็อกโกแลตนะครับ นี่ ในมวลสารของเนื้อก็จะปรากฏเม็ดสีน้ำส้มแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดลูกปัดสามแก้วนะครับ ที่นำมาตำจนละเอียดแล้วก็เป็นส่วนผสมใน องค์พระด้วยนะครับ นี่นะครับ มวลสารออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อโซนช็อกโกแลตนะครับ นี่ ผสมด้วยผงนะครับผงพุทธคุณนะครับ ก็ผงท่านอาจารย์เลื่อนได้ปลุกเสกไว้ด้วยนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ปรากฏมวลสารนะครับตรงนี้ขึ้นฝ้าด้วยนะครับ ฝ้าขาวๆนี่ก็เกิด ทำให้พิจารณาง่ายเลยนะครับ นี่มวลสารดำๆเข้มๆมีเม็ด อิฐของเม็ดโหราสามแก้วนะครับ เป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับ ทำให้พิจารณาง่ายอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ นี่ เนื้อโซนแบบนี้ก็จะมีด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ นางพญานะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีพิมพ์ถ้ำขุนตาลด้วยนะครับที่มีเนื้อ โซนออกช็อกโกแลตนะครับแบบนี้นะครับ แต่หาแต่องค์ที่พระพุทธติดชัดๆดูง่ายๆแบบนี้จะหายากนิดนึงนะครับ นี่แท้ทันอาจารย์เลื่อนปลุกเสกแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานี่ก็อยู่ที่ความพอใจเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักพันกลางๆนะครับว่า ทันท่านอาจารย์เลื่อนท่านปลุกเสกนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เป็นที่ชัดเจนนะครับ นี่ เอามาแนะนำกันให้ดูนะครับ เจอที่ไหนก็อย่าได้ปล่อยผ่านนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ เนื้อหาเข้มๆออกโซนเนื้อช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ